ยกซื่อๆก็บ่ขึ้นอีกต้องยกมีเสียงชัยโยโหร้อง
ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว Facebook และ YouTube ครับ
ว่าอาจารย์ก็มันเกะกะเขาเนาะ
ตอนนี้เป็นการยกธงในงานขาวดำครับ
อาจารย์
นะครับ มารอดู บรรยากาศครับ
อ้าวถ้าว่าเรียบร้อยก็บอกอาจารย์เด้อ
เช่นเลยอาจารย์
เรียบร้อยแล้วบ่ อ๋อยังเอา แต่ว่าเรียบร้อยก็บอกอาจารย์นำ โอ้มันแม่นธรรมดาเนาะลูกหลานหลาย เดี๋ยวให้เขาว่าอ้าวพร้อมแล้วก็อาจารย์จะได้เตรียม
<laughs> กันไม่เลย
นายพรวมให้เตะ พรวมให้อ้าว ไงแน่ไงเจียวเลียลองไงเจียวเลียเบอร์ไงเจียวเลียอ๋อยังอ๋อเอายังเอาบ่เปียง ว่าวไม่ได้บ่เปียง เอาเรียบร้อยแล้วเนาะ ไงไงเจียวเลียลองไงเจียวเลียเบอร์ไงเจียวเลียบานปังปนเย็ดสันดานกัวบานเลือดตองไงนะครับเจ้าขอนเชิญเทพานะคุณตบบุตรวดาอินพรหมยมราชผู้อาจกล้าหาญจงได้บงการเข้ามาสู่มาอยู่เป็นชัยมงคลอันวิเศษวันนี้พระเกศเข้าราศีเป็นวันดีที่สุดข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ยกธงวันนี้ขอให้เทพานะคุณตบบุตรเทวดามาช่วยปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้มายกธงวันนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดสิ้นกาลนานเทินเอาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินามายัง ทาชาปดาเกนะ รัตนัตยัง อภิปูเชมะ อะยัง ทาชาปดาเกนะ รัตนัตยปูชา อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะสุขายะสังวัตโต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งพระรัตนตรัย ด้วยธงแผ่นผ้าผืนนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บูชาธงแผ่นผ้าผืนนี้แล้ว ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ อาโห โอ้ โอ้ เสียงอาจารย์ เสียงอาจารย์นี่ดังกว่าหมู่เลยเนาะ ขนาดเสียงแหบๆ ดังแฮงกว่าหมู่อีก <laughs> ថ្ងៃនេះម៉ែឪបងប្អូនតរាល់គ្នាបានមកលើកទង់ថ្ងៃនេះ ក៏ម៉ែឪរកស៊ីមានកើតកំណើតមាន ក្មេងយ៉ាក្មេងក្រោយ រស់ល្អក៏ព្រោះ ក្មេងកើតជំងឺឈឺចង្កាត់ឡើយ អាយុវែងមិន 300 ឆ្នាំ អាយុ វណ្ណោ សុខំ ពលំ เฮงเฮง รวยรวย งวดวันที่ 1 กับวันที่ 16 ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ทุกคนเด้อ
สาธุ
อาจารย์ถูกรางวัลที่ 6 บ่หลายดอก อาจารย์บ่ลืมดอก
ตรงกลางด้วยเด้อ ตรงกลาง
บอกเสียงว่ามือออกเลย